5 4 3 2
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีครับอยู่ที่งานแฟรนไชส์นะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เป็นวันที่2ของงานนะครับ บรรยากาศของงานแฟรนไชส์ในช่วงนี้ก็เรียกว่าคึกคักนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการต่างๆนะครับมากกว่า 400 รายนะครับที่มาเปิด งานแฟรนไชส์กันนะครับก่อนที่จะสิ้นปี 2564 นี้นะครับผมอยากจะนำทุกท่านได้พบกับแฟรนไชส์ที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะแฟรนไชส์เรื่องของสเต็กนะฮะผมอยู่กับน้องวิวนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เรียนมาทางด้านการทำอาหารนะครับทีนี้เรียนมายังไงและทำไมถึงมาสนใจที่จะทำแฟรนไชส์สเต็กนะฮะ เรามาพูดคุยกับน้องวิวเลยดีกว่าครับสวัสดีครับน้องวิวครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ น้องวิวทำไมถึงสนใจเรื่องของสเต็กครับ
คือจริงๆปกติผมเป็นคนชอบอาหารฝรั่งอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเบื้องต้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดแบรนด์สเต็กได้ไงต้องเท้าความก่อนเลยก็คือที่บ้านผมอะเคยเหมือนกับทำพวกเบเกอรีมาก่อนอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บวกกับผมก็เลยชอบทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงเรียนจบอะไรเงี้ยผมก็ทำมาอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าแบบสเต็กน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยว่ามาทำเป็นแบรนด์
ครับ
PORTERHOUSE
ครับ ถ้างั้นไปเรียนที่ไหนมายังไงหรือว่าอยู่ๆก็สนใจหรือทางบ้านที่ทำ อะไรนะเบเกอรี่อยู่แล้วใช่ไหมครับฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็คือหลักๆคือเราเรียนอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีเขาก็จะดังเป็นพวกอาหารฝรั่งอะไรอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าพูดถึง
ครับ
เราก็เลยเหมือนกับเอาความรู้ส่วนเนี้ยแล้วก็บวกกับที่เราอะชอบกินชอบทานแล้วก็บวกกับมีประสบการณ์เคยเปิดร้านมาก่อนก่อนหน้านั้นผมก็เคยเปิดร้านสเต็กมาก่อนแต่ว่าเป็น
ครับ อ๋อ
feel เหมือนกับพวก street food อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เลยมาเหมือนกับพอทำสักพักหนึ่งเสร็จอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราก็อยาก rebrand ใหม่
อ่าฮะ
ก็เลยมาเป็นแบรนด์ PORTERHOUSE คือเอาสะสมประสบการณ์ที่เราเคยทำมาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เลยมา
ครับ
rebrand ใหม่แล้วก็บวกกับที่เรียนด้วยอะไรด้วย
ครับ
เพราะว่าทางมหาลัยเขาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนว่าแบบ manage ร้านอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราก็เลยมาสร้างเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมา
ครับน้องวิวเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่สนใจเรื่องของการทำอาหารนะครับโดยเฉพาะพื้นฐานของที่บ้านก็ทำอาหารมาอยู่แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของเบเกอรี่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เรียกว่าคลุกคลีกับเรื่องของการทำอาหารแต่ว่าที่สำคัญก็คือไปเรียนนะฮะที่วิทยาลัยดุสิตธานีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการสร้างแบรนด์ขึ้นมานะฮะ แต่ว่าณเวลานี้นะครับแบรนด์สเต็ก PORTERHOUSE นะครับเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่นำมา บอกกับท่านผู้ชมหรือบอกกับผู้ที่สนใจที่งานแฟรนไชส์ที่เมืองทองธานีนะครับในรายละเอียดของการที่จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ของ PORTERHOUSE นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็หลักๆค่าแฟรนไชส์จะอยู่ที่60,000 บาทครับสัญญา3ปียังไม่รวมออกแบบก่อสร้างอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับฮะ
เบ็ดเสร็จถ้าเกิดพร้อมเปิดก็อยู่ที่ ขนาดพื้นที่เป็นหลักเบ็ดเสร็จเริ่มต้นมาสัก4-5แสนก็เปิดได้แล้วครับ
อ๋อครับฮะก็เวลานี้ถ้าเราต้องการที่จะเปิดแฟรนไชส์นะครับมีเงินจำนวนเล็กน้อยนะฮะไม่กี่หมื่นบาทก็สามารถจะเปิดได้นะฮะหรือว่าจะเปิดเป็นร้านใหญ่ๆนะ3ห้อง4ห้องเนี่ยก็อาจจะ
ประมาณนั้น ใช่ครับ
เพิ่มวงเงินขึ้นไปนะแต่เบื้องต้นนะฮะที่น้องบิวบอกว่า
ใช่ประมาณนั้นใช่ครับ
60,000 บาทนี่หมายความว่าเป็น เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความรู้หรือความเข้าใจเป็นโนว์ฮาวของการทำสเต็กนะฮะแต่ว่าในเรื่องของพื้นที่นะครับในเรื่องของสถานที่ต่างๆนั้นครับอาจจะมีที่นั่งทานนะครับหรือว่าบรรยากาศร้านต่างๆนั้นก็ผู้ประกอบการอาจจะต้องตกแต่งเองนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่เป็น know how อะไรพวกนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามน้องวิวเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากว่ามีผู้สนใจเนี่ยนะครับจะ มา ติดต่อหรือว่ามาพูดคุยอะไรยังไงเนี่ยนอกจากในงานนี้แล้วเนี่ยจะมีเว็บไซต์หรือว่ามีการติดต่ออะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อมีครับก็คือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081-626-9842
ครับ
หรือไม่ก็เฟซบุ๊ก PORTERHOUSE 2016 ครับ
ครับ
สามารถติดต่อได้เลยครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้น้องวิวได้พูดถึงว่าถ้าเราจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับโดยเฉพาะอาหารที่น้องวิวบอกว่าอาหารฝรั่งก็เป็นอีก
ครับ
ช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะอยากจะให้น้องวิวได้ส่งท้ายกับท่านผู้ชมว่าถ้าต้องการเป็นแฟรนไชส์นะครับอาหารซึ่งมีหลากหลายนะครับณปัจจุบันนี้แล้วก็หลายๆชื่อก็ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสเต็กก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่คนรุ่นใหม่สนใจนะครับส่งท้ายกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับก็จริงๆหลักๆแฟรนไชส์ของ PORTERHOUSE ครับก็อย่างแรกคือเราอะจะส่งสเต็กอะเป็นเหมือนชิ้นๆซึ่งรสชาติอะจะได้มาตรฐานเหมือนกันทุกๆจานอยู่แล้ว
ครับ
แล้วขนาดพวกสเต็กต่อชิ้นน่ะคือว่าแต่ละสาขาถ้าเกิดว่ากินสาขาไหนคือว่ามันจะเท่ากันหมดแล้วก็รสชาติจะเหมือนๆกันทุกสาขาครับ
ครับก็อย่างที่เราคุ้นชินกันนะครับมีทั้งสเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กปลานะครับหรือว่าเครื่องเคียงต่างๆนะครับ
ใช่สเต็กหมูสเต็กปลาใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าทุกท่านสนใจก็ลองติดต่อกันดู PORTERHOUSE นะครับเป็นอีกชื่อหนึ่งของสเต็กนะครับวันนี้คงลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับขอบคุณครับน้องวิวครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ